งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ไหวแน่หรอวิรุจิเขาจะไหวแน่หรอวิ ตอนนี้ลูฟี่เขามีเกียร์5แล้วนะวินะ เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมถึงวันพีซตอนล่าสุดนะครับ ประเด็นที่รุจิเผชิญหน้ากับลูฟี่ครับ รวมถึงคดีการหายสาบสูญไปของไซเฟอร์โพลทั้ง 3 หน่วยงานโอ้เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรครับ จากวันพีซตอนที่ 1068 ครับ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าในตอนท้ายตอนนี้เนี่ยครับผมล็อบรุจินั้นเจอหน้าลูฟี่แล้วนั่นเองครับ คือต้องบอกว่าเดิมทีอะรุจินะครับการที่เขามาเกาะเอ็กเฮดเนี่ยเขาอะไม่ได้มีเป้าหมายในการจัดการลูฟี่อยู่แล้วครับล็อบรุจิเนี่ยยังไม่ได้ข่าวสารของพวกกลุ่มหมวกฟางอะไรแต่อย่างใดเลยนะ เป้าหมายของรุจินั้นครับมาที่เกาะเอเฮดเพื่อที่จะมาจัดการกับด็อกเตอร์เวก้าพังเป็นหลักนะครับ แต่อีกความตั้งใจหนึ่งของรุจิที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลย คือเขาเองก็ได้ข่าวเกี่ยวกับบอนนี่นะครับ และเขาก็ตั้งใจไว้เลยครับว่าถ้าเจอบอนนี่อีกทีเนี่ยจัดการทิ้งเลยดีกว่าครับ เพราะยังไงแล้วตัวบอนนี่เองเนี่ยก็หมดประโยชน์กับรัฐบาลโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และด้วยการที่ล็อบรุจิกับลูฟี่มาเผชิญหน้ากันในลักษณะนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเป้าหมายในการเล่นงานลูฟี่เป็นหลักแต่คือ ก็เรียกว่าเคยเป็นศัตรูกันมาก่อน เคยมีปัญหาทะเลาะต่อยตีกันมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วคนที่ลูฟี่แบกอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นบอนนี่นั่นเองครับ โดยบอนนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของรุจิไปแล้วในเวลานี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงเลยครับที่ตัวรุจิเองเนี่ยก็อยากที่จะเล่นงานลูฟี่แล้วก็อยากที่จะเล่นงานบอนนี่นั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงสเกลพลังความสามารถครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้าเป็นการวัดกันแบบตรงๆเลยเนี่ยต่อสู้กันแบบ1ต่อ1นะครับฝีมือของลูฟี่นั้นทิ้งห่างล็อบรุจิไปเยอะแล้วนะครับคือลูฟี่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นดีกรีระดับจักรพรรดิแบบไร้ข้อสงสัยนะผมคือสเกลพลังนี่แบบ full power สุดๆนะ และเดิมทีอ่ะก่อนหน้านี้นะครับผมย้อนไปตั้งแต่ตอนต่อสู้ทีแรกเลยอ่ะลูฟี่เคยใช้เกียร์2ชนะล็อบรุจิมาแล้วด้วยซ้ำไปครับอ่ะตอนนั้นก็อาจจะมีการใช้เกียร์3บ้างนะครับผมแต่ว่าเกียร์3ของลูฟี่เองมันก็ใช้แป๊บเดียวใช่ไหมครับแล้วเกียร์3ของลูฟี่ตอนนั้นก็แบบยังมีจุดอ่อนด้วยนะใช้แล้วก็ตัวหดอะไรแบบนี้ครับหลักๆแล้วในตอนนั้นครับลูฟี่เนี่ยก็จะพึ่งพาเกียร์2ในการต่อสู้กับล็อบรุจิเป็นหลักซะมากกว่าครับแต่ลูฟี่ก็ชนะล็อบรุจิได้ในเวลานั้นนะ และพอมาตอนนี้เนี่ยด้วยการที่สเกลพลังลูฟี่แบบแม่ง full power สุดๆนะผม buff พลังขึ้นมาโหดสัตว์รัสเซียกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คือลูฟี่ในเวลานี้เนี่ยต่อให้ไม่ต้องใช้เกียร์อะไรเลยนะ ไม่ต้องใช้เกียร์อะไรเลยแบบใช้ร่างธรรมดาเนี่ยบวกกับฮาคิราชันเนี่ยแม่งยังดูเหนือกว่าล็อบรุจิเลยอ่ะแม่งดูข่มล็อบรุจิจัดๆไปแล้วนะครับผม ถ้าล็อบรุจิจะบวกลูฟี่ก็ต้องบอกว่ามันจะไหวหรือเปล่ามันไม่น่าไหวนะ ถ้าล็อบรุจิอยากจะโดนตีลูฟี่นี่ต้องคิดดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าลูฟี่นี่แม่งแบบจะเอาเกียร์ไหนอ่ะอยากโดนลูฟี่เวอร์ชันไหนกับทืบอ่ะเลือกมาดีกว่าเกียร์2ก็ได้นะเกียร์3ก็ดีเกียร์4ก็มานะเกียร์5เลยไหมล่ะนะเกียร์5ได้แบบโจมตีที่มันสิ้นเรื่องสิ้นราวเลยนะ ล็อบรุจิครับต้องบอกว่าสู้ลูฟี่ไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองนะแต่สภาพสถานการณ์ตอนนี้ครับอย่างที่เราเห็นเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่มีความฉุกละหุกมีความวุ่นวายในเกาะเอ็กเฮดนี้ไปแล้วพอสมควรนะครับถ้าสู้กันลูฟี่ก็ชนะแล้วแหละครับแต่ว่าประเด็นคือจะได้สู้กันจริงๆหรือเปล่านั่นเองเพราะถ้าเกิดว่าลูฟี่เลือกที่จะไม่ต่อสู้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าลูฟี่เลือกที่จะทำตามคำขอของดรเวก้าพังคือเน้นที่จะพาดรเวก้าพังเนี่ยออกจากเกาะนี้ไปให้สิ้นเรื่องสิ้นราวอะไรแบบนี้ครับมันก็อาจจะทำให้ตัวลูฟี่เนี่ยหลีกเลี่ยงการต่อสู้ครั้งนี้ไปก่อนก็ได้นั่นเองครับคือถ้าเกิดว่ามัวแต่จะไปต่อสู้กับล็อบรุจิอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะเสียเวลาไงนะครับตัวลูฟี่กับตัวดรเวก้าพังเนี่ยก็มีการนัดแนะกันแล้วด้วยนะครับว่าจะต้องไปเจอกันที่โซนวิจัยที่มันอยู่เหนือเมฆนะครับเบื้องต้นครับผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะตามที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งนะครับถ้ามีการเผชิญหน้าต่อสู้กันจริงนะครับอาจจะไม่ได้ต่อสู้กันถึงขั้นจริงจังมากนะครับผมคงยังไม่ถึงขั้นมีการต่อสู้ให้แบบตัดสินผลหรือว่าใครล้มนอนกองกันไปข้างหนึ่งนะครับผมอาจจะปะทะกันนิดๆหน่อยแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปก็เป็นได้นะสำหรับคู่นี้นะตัวจินเบเนี่ยมีการบอกครับว่าพวก CP0 นะครับว่ากันว่าถ้าคนพวกนี้เนี่ยเคลื่อนไหวหรือว่าปรากฏตัวนะครับมันก็จะเป็นดั่งลางบอกเหตุนะครับที่ว่ากำลังจะเกิดคดีใหญ่ระดับประวัติศาสตร์นั่นเองครับและการที่พวกนี้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นงานดรเวก้าพังครับจินเบก็เลยบอกครับว่าถ้าเกิดว่าดรเวก้าพังหายตัวไปจริงๆนะผมหรือว่าโดนจัดการอะไรขึ้นมาอย่างนี้จริงๆนะมันก็จะกลายเป็นคดีระดับประวัติศาสตร์แน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับสถานการณ์ที่เราเห็นเลยคือยังไงเนี่ยตัวดรเวก้าพังก็คงจะต้องไปกับลูฟี่นั่นเองครับและถ้าเกิดว่าพวก CP0 แล้วก็ล็อบรุจีเนี่ยทำภารกิจในการจัดการดรเวก้าพังครั้งนี้ไม่สำเร็จนะครับทางด้านพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็อาจจะต้องโดนใส่ร้ายนะผมอย่างเช่นโดนใส่ร้ายว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจลักลอบลักพาตัวดรเวก้าพังไปนะครับผมแบบเจตนาไม่ดีกับดรเวก้าพังนะครับผมก็อาจจะโดนใส่ร้ายในลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับคือตอนนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงการหายสาบสูญไปของไซเฟอร์โพนะผมถึง3หน่วยงานนะครับโดยล็อบรุจิเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าจะเป็นฝีมือของดรเวก้าพังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับล็อบรุจิเขาบอกว่าเฮ้ยเมื่อ2เดือนก่อนเนี่ยเรือของ CP5 หายไปลำหนึ่งนะแล้วเมื่อเดือนก่อนเรือของ CP7 ก็หายไปนะและเมื่อ2สัปดาห์ก่อนครับเรือของ CP8 ก็หายไปอีกเหมือนกันครับผมแบบ3หน่วยงานเนี่ยเรือหายกันไปทั้ง3ลำเลยนะผม <laughs> ดรเวก้าพังเนี่ยรู้เรื่องราวตรงนี้หรือเปล่านะแต่คือจากที่เราเห็นเนี่ยตามมังงะเลยครับ reaction นะครับของร่างแบ่งของดรเวก้าพังเองก็แบบงงๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกตกใจกับข่าวนี้ไปด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีปฏิกิริยาตอบกลับมานะครับทั้งเอ๊ะทั้งหือนะครับผมก็เหมือนกับงงๆนะครับผมกับสิ่งที่ล็อบรุจิเขาบอกเล่ามานะครับร่างแบ่งของดรเวก้าพังก็ตอบกลับไปครับว่าเรือทุกลำเนี่ยออกจากเกาะเอเคสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่เหรอนะครับผมส่วนทางด้านลิลิธครับก็เหมือนกับมาพูดกันแบบนี้จะมาใส่ร้ายกันอะไรอย่างนี้เหรอนะ ลิลิธนี่ก็ตัวหัวร้อนอยู่แล้วครับลิลิธก็บอกเฮ้ยอะไรวะแกพูดอะไรของแกว่านี่แกจะมาบอกว่าพวกเราเนี่ยทำร้ายไซเฟอร์โพอย่างนั้นเหรอให้มันน้อยๆเลยวะเอางี้ไม่ได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเปิดท่าเรือให้พวกแกเนี่ยอยากเข้ามาตรวจสอบก็เข้ามาเลยอะไรประมาณนั้นครับผมโดย character ของตัวลิลิธเองเนี่ยคือลิลิธมันจะเป็นแบบมีนิสัยชั่วร้ายใช่ไหมครับด้วยความนิสัยชั่วร้ายของลิลิธเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบพูดตรงๆโผงผางขวานผ่าซ่าคือชั่วร้ายก็ชั่วร้ายแบบเปิดเผยนะครับผมชั่วร้ายแบบไม่อ้อมค้อมอ่ะการที่ลิลิธมีปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการพูดของลิลิธเนี่ยมันไม่น่าจะโกหกไงเข้าใจไหมแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างด็อกเตอร์เวก้าพังเองมันไม่ควรที่จะไปเล่นงานไซเฟอร์โพโดยตรงหรือว่าเล่นงานพวกรัฐบาลโลกโดยตรงเพื่อที่ทำให้ตัวเองเป็นที่น่าสงสัยอะไรขนาดนั้นนะครับผมการที่เล่นงานเรือรัฐบาลโลกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากเข้าใจไหมสุ่มเสี่ยงต่อการตั้งตัวเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกอย่างมากนะมันดูแล้วมันลนหาเรื่องเกินไปไงครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นฝีมือของด็อกเตอร์เวก้าพังก็ได้นะสำหรับคดีตรงนี้ไงมันอาจจะเป็นพวกฝ่ายอื่นนะครับที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกหรือเปล่านะครับผมที่เล่นงานพวกเรือรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับเราก็ไม่รู้ไงครับว่าไอ้ร่างแบ่งของด็อกเตอร์เวก้าพังนี่แม่งจะแกล้งฟอร์มจะตีเนียนหรือเปล่านะ ไอ้ร่างแบ่งของดรเวก้าพังนี่มันอาจจะเล่นงานเรือเขาจริงก็ได้นะแต่เบื้องต้นผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้ครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะที่ดรเวก้าพังจะเล่นงานเรือรัฐบาลโลกอะไรอย่างนี้นะก็รอดูในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเปิดเผยต่อไปแล้วกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจบ้างเหมือนกันคือเรื่องเกี่ยวกับ CP0 อย่างสตุซี่ครับเฮ้ยสตุซี่ดูแล้วเป็นคนที่รู้จักเกาะนี้ดีพอสมควรนะรุจิก็มีการถามนะครับว่าสตูซี่เนี่ยรู้รายละเอียดดีจังเลยอะไรประมาณนั้นครับสตูซี่ก็บอกครับว่ามันก็ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยคิดถึงสมัยก่อนขึ้นมานะครับก็ตั้งข้อสังเกตไว้ครับว่าตัวสตูซี่เองเนี่ยก็น่าจะเคยมาที่เกาะแห่งนี้นะผมในครั้งอดีตก็เป็นได้ครับเพราะว่าตัวเธอเองนี่ก็รู้กลไกรู้ระบบการทำงานอะไรในเกาะนี้พอสมควรนะถ้าจะมองว่าเคยมาเกาะนี้ก็คงไม่แปลกละมั้งนะขนาดตัวบอนนี่เองในสมัยเด็กบอนนี่แม่งยังเคยมาเกาะเอ็กเคดีได้เหมือนกันนะเข้าใจไหม <laughs> มันก็ไม่ถึงกับเป็นเกาะต้องห้ามที่ไม่ให้ใครเข้าอะไรกันขนาดนั้นนะคือคนนู้นคนนี้คนภายนอกมันก็พอที่จะเข้ามาเยี่ยมเกาะนี้ได้อะไรเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันครับว่าทางด้านสตุซี่นะครับเคยมีสายสัมพันธ์กับเกาะนี้ยังไงเคยมาเกาะนี้ในฐานะอะไรในสมัยอดีตนั่นเองนะทางด้านแอตลาสครับที่เห็นว่า CP0 เป็นผู้บุกรุกเข้ามาในเกาะนี้เนี่ยและคือแอตลาสนี่แม่งก็พุ่งตรงจะไปเล่นงาน CP0 เลยนะผมแล้วแบบมีธงมีท่านะแบบจะใช้ท่าหมัดต่อยเขาเลยนะ <laughs> ควงหมัดมาแต่ไกลเลยนะครับผมแล้วมีการพูดท่านะ Ultra Mighty Punch ยังไม่ทันต่อยเขาเลยแม่งโดนล็อบรุจิกระโดดสวนกลับนะผมโลคุโอกันปืนพิฆาต6ราชันยัดเต็มเบ้าหน้าเข้าไป ลากหัวคมๆนะครับผมโดนเข้าไปทิ้งสะเบ้าตาแตกเลยนะและคือเหตุผลของแอตลาสที่แม่งฮาพอสมควรนะคือมันจะไปเล่นงาน CP0 คือประมาณว่าในเกาะแห่งนี้เนี่ยใครจะมาอาละวาดเกินหน้าเกินตาแอตลาสไม่ได้ไงไอ้พวกนี้จะมาอาละวาดเกินหน้าเกินตาแอตลาสแอตลาสต้องสั่งสอนซะหน่อยอะไรประมาณนี้ <laughs> อะไรของมันวะนะโดยจริงๆแล้วว่าชากะเองเนี่ยก็พยายามห้ามแอตลาสด้วยนะครับไม่ให้แอตลาสสู้นะครับเพราะว่าแอตลาสสู้ไม่ได้หรอกนะครับตัวชากะเองเนี่ยมีการสั่งให้แอตลาสเนี่ยกลับมาที่ศูนย์วิจัยก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำไปครับแต่แรกครับผมไอ้เจ้าแอตลาสนี่ก็แบบดุดันไง <laughs> แบบนิสัยดุดันเนี่ยผมแม่งดุดันไปหน่อยนะผมวิ่งไปหาตีนเขาแต่อย่างนั้นนะแต่หลังจากที่แอตลาสโดนล็อบรุจิโจมตีเข้าไปเนี่ยครับแอตลาสยังไม่ตายนะครับผมยังมีลมหายใจอยู่นะครับแต่ว่าลักษณะของแอตลาสมันจะเหมือนกับหุ่นยนต์ยักษ์ใช่ไหมนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าแอตลาสโดนโจมตีไปหน้าของแอตลาสระเบิดนะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ที่มีเลือดกระเด็นกระอักเลือดหรือเลือดกระจายแต่อย่างใดครับแต่เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่หุ่นยนต์โดนโจมตีอย่างแรงแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นมานั่นเองนะแล้วแบบเบ้าตรงเบ้าตาอะไรก็แตกด้วยนะครับตอนนี้จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้เรารู้ใช่ไหมครับว่าพังแต่ละร่างเนี่ยมันจะมีประสบการณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ผ่าน Punk Record นะครับคือต้องบอกว่าตัวแอตลาสเองที่มันสู้ล็อบรุจิไม่ได้อะตัวแอตลาสเองมันก็ต้องรู้เรื่องราวตรงนี้มันก็ต้องรู้ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับผมแต่กลายเป็นว่า พังแต่ละร่างเนี่ยมันก็จะมีนิสัยส่วนตัวมีบุคลิกส่วนตัวนะผมแล้วเหมือนกับว่าไอ้เจ้าร่างแอตลาสเนี่ยมันก็ทำไปตามสัญชาตญาณ ทำไปตามสัญชาตญาณความดุดันนะครับผมแทนที่จะไม่หาเรื่องเขานะครับแล้วก็ไปทำตามคำสั่งชากะดีๆอะไรแบบนี้นะผมมันก็ไม่ทำตามคำสั่งชากะไงเคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณเคลื่อนไหวไปตามนิสัยใจคอของตัวเองนะผมก็เลยโดนเขากระทืบโดนเขาเล่นงานซะอย่างนั้นไปนะทำให้เข้าใจได้ครับว่าต่อให้ชากะนะผมที่เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าของร่างแบ่งทั้งหมดของดร.เวก้าพังเนี่ยตัวชากานั้นจะเป็นคนที่มีหน้าที่ในการสั่งการต่างๆใช่ไหมครับผมก็คือเป็นคนสั่งแหละสั่งได้แต่ร่างอื่นนั้นจะทำตามชากาหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมเพราะว่า แต่ละร่างเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมมันก็มีนิสัยใจคอแล้วก็เคลื่อนไหวด้วยเจตนาของตัวพวกมันเองนะทางด้านเวก้าพังร่างจริงครับก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันตรงที่เวก้าพังร่างจริงอ่ะแม่งสามารถหายตัวได้เว้ยคือแบบเหมือนกับคล้ายๆว่าอยู่ดีๆก็ค่อยๆล่องหนไปอะไรแบบนี้ครับซึ่งถ้าพูดถึงความสามารถล่องหนนะก็จะไปคล้ายๆกับความสามารถของพวกกองทัพเจอมานั่นเองครับเราเคยเห็นความสามารถลักษณะนี้แล้วใช่ไหมครับในตอนที่ซันจิใส่เลสสูทอะไรอย่างนี้เนอะหรือในตอนที่ตัวควีนเองเนี่ยก็เคยหายตัวให้เราเห็นนะครับแต่ว่าตอนควีนใช้พลังหายตัวเนี่ยตัวควีนไม่ต้องใส่เลสสูทก็หายตัวได้ใช่ไหมครับคือย้อนไปนะครับตัวเวก้าพังเองเนี่ยเคยทำงานในแมสใช่ไหมครับซึ่ง ในองค์กรแมสเนี่ยก็จะมีเวก้าพังนะครับมีซีซ่ามีจัดมีควีนเนอะใช่ไหมครับเวก้าพังเนี่ยยังไงแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในบรรดาแก๊งนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าบรรดาเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาศาสตร์ที่คนในกลุ่มแมสเขาคิดค้นกันได้นะไอเวก้าพังที่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดมันก็น่าจะทำเหมือนกับคนอื่นได้นะครับแล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าคนอื่นได้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมันก็คงจะไม่แปลกนะผมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คาดว่าไอการที่ดรเวก้าพังสามารถหายตัวได้เนี่ยอาจจะเป็นพลังวิทยาศาสตร์แบบเดียวกับพวกกองทัพเจอมาก็ได้นั่นเองนะผมแบบเดียวกับที่ซันจิเคยใช้ตอนใส่เลสูหรือตอนที่ควีนเคยหายตัวให้เราเห็นนั่นเองนะทิ้งท้ายกันไปครับด้วยความขำๆฮาๆนิดหนึ่งนะผมคือลูฟี่นะครับตอนนี้เนี่ยเขาได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับดรเวก้าพังเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> ลูฟี่ไปเรียกดรเวก้าพังว่าลุงหัวแอปเปิลนะครับผมเนี่ยลุงหัวแอปเปิลก็มานะครับงานนี้นะครับลูฟี่ได้แม่งเจอใครไม่ได้แบบแม่งตั้งชื่อให้เขามั่วซั่วไปหมดอะ <laughs> โอ้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ว่าลูฟี่สายบูลลี่ขนาดแท้นะครับผมดรเวก้าพังโดนตั้งชื่อโดนตั้งฉายาแปลกๆจนได้นะตอนแรกก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าลูฟี่แม่งตั้งชื่อแปลกๆให้ดรเวก้าพังแม่งจะตั้งชื่อว่าอะไรวะ <laughs> สุดท้ายก็นะผมแบบเรียกตรงตัวไปเลยนะผมคุณลุงหัวแอปเปิลนะสำหรับวันนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมครับผมเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจนะผมเกี่ยวกับวันพีซตอนล่าสุดนั่นเองนะเกี่ยวกับการที่ลูฟี่เผชิญหน้ากับล็อบรุจิครับแล้วก็การหายสาบสูญไปนะครับของไซเฟอร์โพนั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ